สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ episode 1ของ Podcast The Generalist ผมเป็น host ชื่อว่าข้าวปั้นนะครับ ความหมายของ Generalist คือคนที่สามารถทำอะไรได้หลาย ๆ อย่าง แต่ว่าไม่เก่งที่สุดในสักอย่างหนึ่งที่ทำนะครับ ตรงกันข้ามกับ Specialist ที่เก่งด้านเดียวไปเลย แนะนำตัวนิดหนึ่งผมชื่อปั้นนะครับ ตัวผมเองเป็น agoraphobia มานานราวๆ 9 ปีครับสำหรับคนที่ไม่รู้จัก agoraphobia มันเป็นโรคทางจิตเวชที่ทำให้คนไม่สามารถออกไปในที่คนเยอะๆ หรือว่าออกไปไหนไกลๆจาก safe zone ของเราได้ครับ ในกรณีของผมก็คือที่บ้าน ทำให้ไม่ค่อยได้มีประสบการณ์การใช้ชีวิตนอกบ้านเยอะเท่าไหร่ในช่วง10 ปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นตัวผมเองเนี่ยก็เลยหางานอดิเรกอะไรหลายๆอย่างทำเวลาที่ติดอยู่กับบ้านเนี่ยครับ ก็ มีทั้งดูอนิเมะ <coughs> ต่อกันผ้า ของสะสมต่างๆ มีการดื่มวิสกี้สูบซิการ์ มีการ ฝึกทำเป็นบาร์เทนเดอร์ แล้วก็ทำอาหารเล่นวิดีโอเกม เพราะว่าได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างก็เลยรู้สึกว่า คือทุกอย่างที่ทำเนี่ยเรามีความ enjoy กับมันเนาะ ก็เลยอยากมี community ที่คุยกันเรื่องพวกนี้ได้ครับ ก็พอดแคสต์นี้ก็น่าจะเหมาะสมสำหรับหลาย ๆ คนที่ ยังไม่รู้ว่า อะไรที่ทำให้ตัวเองมีความสุข หรือว่าสนุกกับมัน เราไม่ได้พูดถึงแค่เรื่องการงานหรือเรื่องการใช้ชีวิต แต่ว่าพูดถึง ความสนุกความสุขเล็กๆที่เป็นพลังงานในการใช้ชีวิตประจำวันไปด้วย ในอนาคตก็อยากจะมีผู้เชี่ยวชาญด้านงานอดิเรกต่างๆ มาพูดในพอดแคสต์เหมือนกัน แต่ว่าณตอนนี้ก็ยังมีแต่ผมอยู่ เพราะฉะนั้นก็จะยังไม่ได้ deep dive ลงไปในหัวข้อต่างๆ มากนัก ก็อาจจะมีพูดถึงอนิเมะที่มาแรงในช่วงนี้หนังสือที่น่าอ่านหรือว่า งานอดิเรกที่ผ่านมาของผมเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาลองหาอะไรสนุกๆทำไปด้วยกันนะครับ